ที่ผมมันต้นดูมันใหญ่มันเกิดเองของมันมันหลายปีเนาะ มาอันถมมันเนาะอยู่ที่อยู่ในบ้านนั่น มันหลายปีค่อยไปเบิ่งเนาะโอ้ยเขาเจ้าไปเบิ่งหลักไฟ ดังกักบ่ได้เงินมัน
ดึงออกถุงปุ๋ยมันจะขุดลง
อยู่ข้างกอไผ่พอดีพี่น้องอยู่ในเบิ่งนี่ ทีมงานจากขอนแก่นนะครับเด้อ ราคากันเองนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาผมนี่แหละ <coughs> ก็ต้องทักหาเพิ่นต้องทักหาผมก่อน
ลด 10%
ลด 10% เด้อถ้าติดต่อผมมาเด้อ FC ผมหลายเด้อที่บอกให้เด้อ <coughs> จ้างไม่ได้ว่าเตี้ยราคานี่เตี้ย <coughs>
เริ่มไหมวะดิ
เมื่อนี้แล้วแปลงนี้เพิ่นอาจจะให้มาวัดอีกนี่มองพี่น้องกันเพิ่นนี่ <laughs> หาเงินก่อน หาหมดเห็นแล้วก็สิหาเนี่ยมาปักหลักไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ที่หลวงเข้าไปในเตือบอยู่เด้อนี่ จากนี้เข้าไปสิบ่4-5 เมตรพุ่นของหัวหน้านี่
ถึงอยู่แล้วครับป้า
5 เมตรพุ่นแล้วเนาะ ฟังทั้งพุ่นก็สิพุ่นน่ะในกอไผ่พุ่นอันนั้นอยู่ในกอไผ่เล่นบ่หัวหน้าข้างในตัวนั้น
แม่นพ่อผมฉีดสีสเปรย์ไว้มันมีเสาปูนอยู่
<coughs> โอ้อยู่ข้างลักไม้นั่นบ่ นึกละมองเลย
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้มันมีลักไม้อยู่หั่นที่มองกระสอบ
แม่นแม่นไอ้
โอ้เขียนสเปรย์ไว้แล้วสีสเปรย์แล้วเนาะ
ครับ อยู่ตรงนาเทียงกับปักลักไม้ไว้แล้ว
โอ้อยู่หน้าเถียงที่มีสองลักนั่นบ่
แม่น
ก็มีอยู่หั่นก็มี
นี่
บัดที่นี่มองตรงนู้นมีบ่มีไม้ตัวต้นขึ้นตั้งต้นไม้แห้งนั่น
อยู่พุ่นฉีดสเปรย์หมองเสาปูนแล้วเพราะว่าข้างล่างเขาเจ้าโอบปูนไว้ ครับผมก็เลยฉีด
ข้างล่างเป็นปูนแต่ว่ามันเป็นลักษณะอยู่หั่นมันบ่
แม่นแม่นครับแล้วก็สุดปุ่นก็สิมีอยู่หลักนึง
อยู่พุ่นอยู่จะบอกได้ว่าอยู่กลางกอไผ่พุ่นน่ะ
มันก็บ่ได้อยู่กลางหรอกมันก็อยู่ขอบๆมัน
ขอบกอไผ่มาทั้งพี่หรือกอไผ่มาทั้งพุ่น
มาทางเฮา
หลัก
มันสิมีหลักปูนอยู่
อ๋อ
มันเกิดอมไว้
โอ้นี่แล้ว
แต่ว่าทั้งพุ่นเห็นหลัก
ตัวนั้นชัดเจนอยู่
ชัดเจน
อ๋อ
มองนี่กันนั่นมองเล็กแหลมผม
เข้าไปทางนี้นะครับเนาะจากถนนเข้าไปประมาณ5 เมตรนี่แหละ
ถนนแสดงว่าเพิ่นเพื่อไปกว้างอยู่ตัวนี้
ถ้าเข้าไปทางในว่าเป็นของหลวงทั้งหมดเป็นที่หลวงทั้งหมดเลยเป็นสนามรถแข่งรถอย่างเนี้ยแล้วก็
ครับ
เขาเจ้าสิมาเฮ็ดเลื่อนจำอยู่แถวนี้น้ำเนี่ย โอ้อยู่ในกอไผ่แต่เนาะบัดเนาะลักษณะ
บ่อน้อยอยู่เด้อล่ะนะเอาออก
เมียนล้อรถ งานสร้างเลยบัด <laughs> มาล่างวัดในวัดตัดกอไผ่
อยู่ไหนคุณเขาเข้า น่าบางที30ไร่หรือมันหลายจังซี่ผมก็สิลดราคาลงมาอยู่
อ๋อก็สมมุติว่าถ้าขอนแก่นนี่คือตีเป็นไร่ละ3,000
แม่นครับ แม่นครับเริ่มต้นผมอยู่ขอนแก่น
มันไกลบ่เฮ้ยยังไง โอ้อยู่ขอนแก่น
แม่นครับ
โอ้เจ้ามาจากขอนแก่นเลยบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
น่าก็ไป
โอ้มาอุดรก็เลยเอาหลาย แม่นบ่
<laughs> มีบวกค่าน้ำมันเพิ่มสักหน่อยครับ
บวกค่าน้ำมันเพิ่ม
แม่นครับ
อ๋อนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ขอนแก่นนี่ก็สิได้อยู่ไร่ละ3,000นะครับพี่น้องเนาะมาล่างวัดนะครับเนาะอันนี้ ผมก็เลย มานี่เจ้าของหน้าเพิ่นมาล่างวัดให้มันเรียบร้อยครับเห็นบ่นี่อยู่ในก่อไผ่นี่เฮ็ดอะไรนี่เอานี่ เพิ่นกำลังหาแต่ว่า หลักตัวนั้นก็เขียนแล้วเขามาในเตือบเลยนะครับนี่ เขามาจากทางนี่ในเตือบนึงนะเป็นเกือบ ประมาณ5 เมตร6 เมตรได้นะครับ
นี่นะครับ
นี่ สำนักงานล่างวัดเพิ่นจะอยู่ขอนแก่น
อ่าเราอะรับงานอยู่หนองบัวครับพี่เราก็ไปไปมา
แยกกันรับงาน
แม่นครับ
อยู่อุดรบ่มี
อยู่อุดร
บ่มี
เราก็รับอยู่นะครับพี่
แต่บ่มีสาขาอยู่อุดรมั้
สาขาอยู่แต่อยู่ต่าง
มีแต่อยู่ขอนแก่น
แล่นเฮ็ดเบิดอะคันอยู่ได้
เพราะว่าบ้านพ่ออยู่ขอนแก่น
โอ้ครับ